สวัสดีค่ะทาสแมวทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพของแมวที่สำคัญมากค่ะนั่นก็คือ F E L V หรือโรคไวรัสลิวคีเมียในแมว โรคนี้อาจฟังดูน่ากลัว แต่ถ้าเรารู้จักและป้องกันได้ ก็ช่วยให้แมวของเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักกับ F E L V ผ่านสิบเรื่องน่ารู้กันเลยค่ะ F E L V หรือ Feline Leukemia Virus เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดมะเร็งและปัญหาต่างๆในระบบภูมิคุ้มกันของแมว ไวรัสนี้จะค่อยทำลายสุขภาพของแมว ทำให้เกิดโรคและอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ F E L V สามารถติดต่อผ่านการสัมผัสสารคัดหลั่ง เช่น น้ำลาย น้ำมูก และปัสสาวะของแมวที่ติดเชื้อ โดยเฉพาะจากการกัดเลีย หรือการแบ่งปันถาดน้ำและอาหารร่วมกัน แมวที่ออกนอกบ้าน และแมวที่อยู่ร่วมกับแมวอื่นที่มีเชื้อ F E L V มีความเสี่ยงในการติดเชื้อมากขึ้น นอกจากนี้ ลูกแมวและแมวที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ก็มีโอกาสติดเชื้อสูงขึ้นด้วย เน่แมวที่ติดเชื้อ F E L V อาจมีอาการไม่ชัดเจนในช่วงแรก แต่เมื่อโรคดำเนินไป อาจเกิดอาการซึมเศร้า เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ต่อมน้ำเหลืองโต และมีปัญหาทางระบบภูมิคุ้มกัน ที่ทำให้ติดเชื้ออื่นๆได้ง่ายขึ้น สัตวแพทย์สามารถตรวจหาเชื้อ F E L V ได้ด้วยการตรวจเลือดแบบรวดเร็วที่คลินิก หรือส่งตัวอย่างเลือดไปตรวจที่ห้องปฏิบัติการ เพื่อยืนยันเห็นผลการตรวจเพื่อยืนยันตรวจว่าแทงตรวจแน่นอน ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษา F E L V ให้หายขาด แมวที่ติดเชื้อจะมีไวรัสอยู่ในร่างกายตลอดชีวิต การรักษาจะเน้นไปการดูแลสุขภาพและป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อน F E L V F E L V สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน วัคซีนวัคซีน ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้มาก โดยเฉพาะสำหรับแมวที่ออกนอกบ้าน หรือแมวที่ต้องอยู่รวมกับแมวตัวอื่น แมวที่ติดเชื้อ F E L V ควรแยกแยกจากแมวตัวอื่น เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ ควรดูแลสภาพแวดล้อมให้สะอาด และคอยตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันการติดเชื้ออื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้ง่าย โภชนาการที่ดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับแมวที่ติดเชื้อ F E L V การให้อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแทรกซ้อน ควรปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อให้ได้คำแนะนำที่เหมาะสม แมวที่ติดเชื้อ F E L V ต้องการการดูแลเอาใจใส่และกำลังใจจากเจ้าของมากๆ คอยให้ความรัก ดูแลสุขภาพ และไปพบสัตวแพทย์ตามนัด เพื่อให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และสุขภาพดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่คือ สิบ เรื่องน่ารู้ เกี่ยวกับ F E L V หรือโรคไวรัสลิวคีเมียในแมว หวังว่าข้อมูลข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกคนเข้าใจการดูแลสุขภาพของน้องแมวมากขึ้นค่ะ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมข้อมูลดีๆ แบบนี้อีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปนะ ฮ่า สวัสดีค่ะ